ครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ พบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณใน Math test ที่ แปดสิบเก้า ครับ วันนี้ครับเด็กๆครับ ครูคำนวณก็มีโจทย์มาให้เด็กๆได้ฝึกกันอีกแล้วนะครับ เป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับการหาค่าของ ตัวแปร x ครับ แต่ตัวแปร x ที่เราต้องการหาดันเป็นอะไรครับ เป็นรากที่สองนะครับ เป็นรากที่ x นั่นเองนะครับ อยากทราบว่า x ตอบเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ เป้าหมายในการทำของเราคือต้องหา x ครับ เราก็ต้องทำให้ square root เนี่ยหายไป ถึงจะแก้สมการง่ายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยสมบัตินะครับ การเปลี่ยน square root ให้อยู่รูปของเลขชี้กำลัง หรือเลขยกกำลังนั่นเองนะครับ ไปลุยกันเลยครับเด็กๆครับ เพราะนั้นมีสมบัติอยู่หนึ่งสมบัตินะครับ ก็คือ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวครูคำนวณโน้ตให้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวที่ติด square root นะครับ แบบนี้ได้นะครับ เป็นรากที่ m ของ a ยกกำลัง n สามารถเขียนรูปของเลขยกกำลังก็กลายเป็น a ยกกำลัง n ส่วน m แบบนี้ได้ครับ โอเคนะครับ เพราะนั้นเราจะเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะนั้น m ซึ่งเป็นค่ารากก็จะเป็นตัวส่วน เลขชี้กำลังจะเป็นตัวเศษครับ เราไปเปลี่ยนกันเลยครับเด็กๆครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า สิบสองลบสี่อ่ะเขียนไปก่อนนะครับเด็กๆ สิบสองลบสี่ก็คือแปดนั่นเองนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็เปรียบเสมือนยกกำลังหนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งก็ส่วนด้วยราก ที่ x ก็ส่วนด้วย x ครับ เท่ากับ สองครับ สิบสองลบสี่เหลือแปดครับ ก็เป็นแปดยกกำลังหนึ่งส่วน x เท่ากับสองครับ พออยู่ในรูปของเลขชี้กำลังเป็นตัวแปรเหมือนเดิมครับเด็กๆครับ เราต้องทำให้ ฐานเป็นไงกันครับ เท่ากันครับ ฐานที่เท่ากันของเราคือเลขอะไรครับ เลขสองครับ เราไปทำให้เป็นเลขสองกันเลยนะครับ เพราะนั้นแปดก็คือสองยกกำลังสามครับ แปดคือสองยกกำลังสามแล้วยกกำลังเศษหนึ่งส่วน x สองของเราคือสองยกกำลังหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังซ้อนกัน เราก็เอาเลขชี้นั้นมาคูณกันครับ ก็กลายเป็น สองยกกำลังสามคูณหนึ่งได้สาม สามส่วน x ครับ เท่ากับสองยกกำลังหนึ่งตอนนี้เป็นไงครับเด็กๆครับ ฐานเท่ากันแล้วนะครับ เราจะพิจารณาที่ตัวเศษครับ เพราะฉะนั้นตัวเศษของเราก็จะได้ดังนี้ครับ ก็เป็น สามส่วน x มีค่าเท่ากับตัวเศษฝั่งนี้เลขชี้กำลังฝั่งนี้ก็คือ หนึ่งนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะมาแล้วครับเด็กๆครับ เราก็แก้สมการหาค่า x เลยนะครับ เพราะนั้นคูณไขว้เลยนะครับหนึ่งก็ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะนั้นฝั่งนี้ก็กลายเป็นสามย้าย x จากคูณไปหาร อ่ะขออภัยนะครับ ย้าย x จากหารไปคูณ ก็กลายเป็น x คูณหนึ่งได้ x ครับเรียบร้อยครับ เพราะนั้นคำตอบของเรา x คือ สาม นั่นเองครับ เด็กๆครับ สวยงามครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้คำตอบแบบง่ายๆ โดยใช้หลักการที่เราเคยเรียนมาด้วยกันครับ อย่าลืมไปทบทวนนะครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ